How are you? I am under the water. Please help me.
Yo bro สวัสดีผู้เล่น ARC Raiders นะครับ ปรับภาพยังไงให้แบบจากเล่นเลื่อนอะคอมกากอะไรเงี้ย อยากรีด FPS ออกมาให้มันเยอะที่สุดเป็น Raider กันได้แบบสนุกมากขึ้นนะครับ smooth มากขึ้นนะ ประมาณนี้ ก็อย่างแรกนะ ต้องเข้าไปที่กราฟิกกัน เรื่องของกราฟิกนะครับ บอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ย optimize มาโคตรจะดีอะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อย่างแรก ก็เรื่องของ frame rate อันนี้ที่ผมจะเริ่มจากอันแรกนะ เป็น Window Mode เนี่ยครับ เราเลือกเป็น borderless full screen นะ ส่วน FSR 3 Frame Gen อ่ะ ผมปิดนะ VSync ก็ปิดไป อันนี้มันรู้ๆกันนะ AMD Anti-Lag ก็ปิดนะครับ Frame Rate Limit อันนี้แล้วแต่เครื่องคุณนะครับ ส่วน Upscaling นะ ผมเลือก FSR 3 ผมว่าโอเคสุดแล้ว Quality นะครับ ส่วนใครที่คอมไม่แรงก็ลองลดแบบพวก Quality เนี่ยลงมาให้กลายเป็นแบบ performance นะครับ จะช่วย boost FPS ได้เยอะมาก แต่ภาพก็จะเละเป็นวุ้นๆนะ ส่วน No AA ก็จะเป็นแบบถ้าเป็น native AA ก็ได้นะใครคอมแรงจะภาพจะคมว่าอยากจะแบบไม่มีเลย ถ้าเป็น performance ก็จะเป็นวุ้นๆหน่อยอันนี้แล้วแต่ความชอบ FOV graphic motion blur field of view ผมไม่ปรับ motion blur ผมปิดนะ เพราะถ้าเปิดอ่ะมันหัวเราอาจจะเวลาขยับกล้อง เราอาจจะเห็นแบบศัตรูแต่ว่ามันเบลอใช่ไหม ถ้าเราปิดมันก็จะช่วยได้นะ ให้เห็นชัดขึ้นนะ Ray Tracing ผมปรับเป็น static นะครับ ก็คือเหมือนไม่ใช้นะ Quality ของเกมเนี่ยเราปรับ medium นะ หรือจะลงเป็น low ก็ได้ อันนี้ผมลงปรับ low ดีกว่า ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือถ้าคอมแบบกากๆภาพ low มันก็ไม่แย่นะเกมเนี้ย foliage พวกต้นไม้ใบหญ้านะครับ ปรับ high ผมรู้สึกว่ามันรก ถ้าปรับ low ผมว่ามันก็โอเค ปรับ low medium ผมว่ามันไม่ต่างกันมาก reflection ก็ปรับไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ low กับ medium ส่วนตรงนี้นะ in game performance overlay ถ้าคุณอยากเห็น FPS ขวาบนนะ ให้ปรับเป็น simple นะครับ ถ้า detail เนี่ยมันก็จะมีพวกของ frame time อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่สนใจหรอก เพราะมันไม่สำคัญเท่า FPS เนาะ Idle Energy Saving จะเปิดหรือปิดก็ได้ครับ มันจะ limit frame เวลาเราอยู่ล็อบบี้นะ นี่ผมลองปรับ low นะ แล้วก็ปรับ medium แค่ 4 อย่าง ผมรู้สึกว่า low กับ medium มันไม่ต่างกันนะส่วน gameplay ตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะ ไม่ต้องไปปรับอะไรมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะ ก็คือพวกของ crosshair นะครับ เราสามารถ custom ไอ้เป้าของเราได้นะลอกตามนี้ได้เลยนะครับ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะดูง่ายกด pause ดูได้เลยนะ โอเค ผมเตือนให้ดูอีกรอบ เช็คดูนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เป้าที่เราปรับมาเมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพราะใครที่ชอบคอนเทนต์ ARC Raiders นะ หรือว่าคอนเทนต์เกม เราก็เล่นเกมเยอะเหมือนกัน กด sub กดไลค์ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจนิดนึง โอเค